สวัสดีครับ เรียนคณะกรรมการที่เคารพทุกท่านนะครับ กับผมนาย Mukhlis MAMA สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตปัตตานี คณะศึกษาศาสตร์สาขาวิชาพละศึกษาครับสำหรับเนื้อหาที่ใช้ในการสาธิตการสอนในวันนี้ คือเรื่องกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกาย การวิ่งกลับตัว สิบ เมตรครับ ก่อนที่เราจะทำกิจกรรมการวิ่งกลับตัวนะครับ เราต้องทำให้ร่างกายของเราเตรียมพร้อมก่อนนะครับ โดยการยืดเส้นยืดสายนะครับ ท่าที่หนึ่งนะครับก็คือเอามือแตะเท้านะครับ ข้างละสิบวิอ่าต่อไปนะครับ เปลี่ยนฝั่งขวาต่อนะครับอ่าต่อไปนะครับ ยกเข่าขึ้นนะครับ แล้วก็เอามือจับเข่านะครับ นับในใจสิบวินะครับ ต่อไปนะครับก็คือเปลี่ยนต่อนะครับ ฝั่งขวาต่อครับสิบวินะครับสิบวิอ่าต่อไปนะครับ เอามือจับที่เท้าต่อนะครับสิบวินะครับ ต่อไปเปลี่ยนเป็นฝั่งขวาต่อนะครับ ในการวิ่งกลับตัวสิบเมตร ก็จะมีสื่อการสอนของผมก็คือกรวยกับนกหวีดซึ่งกรวยเนี่ยก็คือจะทำหน้าที่จุดมาร์กจากจุดหนึ่งไปยังจุดสองนกหวีดนะครับก็คือให้สัญญาณในการปล่อยตัวในการวิ่งกลับตัวระยะทางสิบเมตรก็คือจะเริ่มจากจุดที่หนึ่งไปยังจุดที่สองโดยฟังสัญญาณจากนกหวีดนะครับอ่าเดี๋ยวจะเดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูนะครับสำหรับประโยชน์ของการวิ่งกลับตัวนะครับหนึ่งก็คือทำให้ร่างกายของเราเกิดความคล่องแคล่วว่องไวสองก็คือเราสามารถนำไปประยุกต์ใช้กับกิจกรรมและการเล่นกีฬาอื่นๆได้ นอกจากนี้นะครับการวิ่งกลับตัวไปกลับยังสามารถใช้ในการเล่นเกม เอ็กซ์ โอ ได้ กติกาของเกม เอ็กซ์ โอ จะมีดังนี้ หนึ่ง แต่ละทีมจะมีกรวยสามอัน แต่ สีของกรวยต่างกันนะครับสองก็คือ จะมีจุดวางกรวยเก้าอันนะครับตรงนี้นะครับ สามก็คือแต่ละทีมต้องวิ่งแข่งกันเอากรวยไปวางเรียงกันสามอันให้ครบเร็วที่สุดนะครับทีมไหนวางกรวยสามอันเรียงกันก่อนทีมนั้นชนะทันทีซึ่งผลการแพ้ชนะ เราจะนับการแข่งขันสองในสามเกมนะครับ อ่านะครับอันนี้จะเป็นตัวอย่างของทีมที่ชนะนะครับก็คือเรียงกันสามแถวนะครับก็คือสามอันวางเรียงกันนะครับ
จบแล้วนะครับสำหรับกิจกรรมในวันนี้เดี๋ยวครูจะให้พวกเราสรุปว่าวันนี้เราเรียนเกี่ยวกับอะไรบ้างแล้วได้อะไรบ้างครับ อ่าใช่ถูกต้องนะครับหนึ่งก็คือเราเรียนเกี่ยวกับกิจกรรมสร้างเสริมสมรรถภาพทางกายวิ่งกับตัวสิบเมตรสองก็คือเราได้เรียนเกี่ยวกับสร้างเสริมความคล่องแคล่วว่องไวในการเคลื่อนที่และเปลี่ยนทิศทางได้เร็วขึ้นในการทำกิจกรรมต่างๆและการเล่นกีฬานะครับ
สำหรับในวันนี้ผมขอจบการสาธิตการสอนเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ